เมื่อมองท้องฟ้าก็เห็นเมฆลอย คล้อยไป
ค่ะ
ครับตอนนี้เราอยู่ที่รายการเทยเที่ยวไทยนั่นเองนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
ช่วงนี้เราอยู่ที่ไหนเอ่ย
อยู่ที่พระบรมสารีริกธาตุนะคะ
อำเภอนาดูนนั่นเองนะครับเรียกง่ายๆนั่นคือพระธาตุนาดูนของคนมหาสารคามหรือของคนอีสานทุกคนเลยนะฮะเปรียบได้ว่าเป็นพุทธมณฑลแห่งอีสานนั่นเองนะฮะ
อ่า ใช่แล้วค่ะ ใช่
สถานที่ตั้งอยู่ที่ไหนเอ่ยถ้าคนเราจะมากราบไหว้หรือว่าสักการะองค์ขององค์พระธาตุของเรา
อยู่ที่ใต้รายการของเราเลยค่ะ
ของอำเภอนาดูนนะฮะตั้งอยู่ที่อำเภอนาดูนนะฮะตำบลนาดูนจังหวัดมหาสารคามนั่นเองนะฮะถ้าใครจะมาก็สามารถดู mind map นะฮะด้านด้านล่างของรายการเทยเที่ยวไทยของเราเลยนะฮะช่วงนี้ เราจะพาท่านผู้ชมนะฮะไปเที่ยวรอบๆบริเวณของขององค์พระธาตุนาดูนของเรานั่นเองนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ แต่อย่าพึ่งนะคะ เราไม่ได้มาแค่สองคนค่ะ
ไม่ได้มาแค่สองคนเหรอฮะ
ใช่แล้วค่ะ
เรามากับใครเอ่ย
เรามากับดาวการตลาดเทคโนภาคปี
ใช่ไหมอุ้ยตื่นเต้นจังเลยนะฮะถ้าทุกคนอยากเห็นดาวการตลาดของเทคโนภาคนะฮะขอให้ทุกท่านได้พบกับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
เขาคนนั้นเลยนี่ก็คือน้องเบียร์กมลชนกนะฮะเขาได้รับตำแหน่งของดาวการตลาดเทคโนภาคนั่นเองนะฮะตอนนี้
อ๋อแบบ ขอพูดอะไรได้ไหมคะ
ว่า
ก็คือว่าเออไม่ได้ประกวดได้นะคะแต่พอดีว่าตอนที่เออ
<laughs>
present แบบว่า
เขาเสียตำแหน่งใช่ไหมฮะ
เขาแบบเอ่อลาออกค่ะก็เลยเออได้ไปถ่ายเอ่อรูปแทนนะคะ
<laughs> เรื่องนี้ไม่ได้ตลกเนาะชนีอะไรเบาๆนะ
<laughs> นิดนึงค่ะ
อ่า ช่วงนี้นะฮะเราอยู่ที่สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แล้วก็สงบร่มเย็นนะฮะนั่นก็คือขององค์พระธาตุนาดูนของเราเนี่ยวันนี้รายการของเราเชิญน้องเบียร์นะฮะได้มาเป็นแขกรับเชิญของเราวันนี้จะให้น้องเบียร์เป็นไกด์พาเที่ยวดีกว่านะฮะ
ยินดีค่ะ
เนื่องจากน้องเบียร์เป็นคนอีสานดั้งเดิมนะฮะเนื่องจากว่ามีความเชี่ยวชาญในบริเวณภาคภูมิอีสาน ทุกที่เลยนะฮะทุกจังหวัดนะฮะเพราะน้องเขาเป็นคนที่
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ
วิ่งไปมาตามอ่าทุกที่นะฮะ นี่ก็คือบริเวณขององค์พระธาตุของเรานั่นเองนะฮะจะเป็นพระธาตุนาดูนนะฮะตั้งอยู่ที่ตำบลนาดูนอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามนะฮะ
เมื่อมองท้องฟ้าก็เห็นเมฆลอย คล้อยไป